จ้าเอ๋ค่ะเด็กๆวันนี้นะคะคุณครูแหววนะอ่ามีนิทานเห็นไหมนิทานเยอะแยะเลยจะมาเล่าให้เด็กๆฟังอ่าเมื่อวันศุกร์มารับไปแล้วคุณพ่อคุณแม่ได้เล่านิทานให้เด็กๆฟังหรือเปล่าคะ อ่าอย่าลืมนะเด็กๆจะได้นิทานไปทุกวันศุกร์แล้วอย่าลืมนำกลับมาคืนดูแลรักษาด้วยนะคะวันนี้คุณครูแหววมีนิทานเรื่องนี่ อวัยวะของหนูซึ่งสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนเกี่ยวกับ มีอะไรในตัวหนูใช่ไหมคะแล้วก็อวัยวะของหนูดูซิว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ อ่าอะไรคะเนี่ยเด็กๆตาของเด็กๆนั่นเอง นั่นไงท้องฟ้า ทุ่งหญ้าดอกไม้ หนูมองเห็นได้ด้วยตาของหนูใช่ไหมคะอ่าเหมือนกับที่เด็กๆกำลังมองคุณครูแหววอยู่ตอนนี้นะ นี่อะไรคะเด็กๆจมูกของเด็กๆค่ะ จมูกสูดหายใจ จมูกสูดลมหายใจ ได้กลิ่นหลากหลายหนูดมกลิ่นได้ ด้วยจมูกของหนูนะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆมีอะไรคะ นี่อะไรคะ ปากค่ะเด็กๆปากของเด็กๆนะคะ หนูส่งยิ้มกว้างช่างพูดเจรจา ร้องเพลงเริงร่าด้วยปากของหนู นะคะปากของเรานี่นะคะมีไว้ร้องเพลงมีไว้พูดนะคะแต่พูดในสิ่งที่น่ารักนะไม่พูดคำหยาบด้วยนะคะเด็กๆ ต่อมาค่ะฟันของเรานั่นเองค่ะฟันขาวสะอาดเลย อ้าปากดูสิ นี่เรียกว่าฟันเคี้ยวอาหารสารพัน ด้วยฟันของหนูนะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆอะไรคะ หูค่ะเด็กๆหูหนูเล็กจังหูช้างใหญ่ใหญ่ ฟังเสียงทั้งหลายด้วยหูของหนู หูมีไว้ฟังใช่ไหมคะเด็กๆกำลังฟังคุณครูแหววอยู่ใช่ไหมตอนนี้ หูนะคะ ต่อมา มือเห็นไหมคะมือ นิ้วของหนูนี้มีไว้สัมผัส หยิบจับถนัดด้วยมือของหนูค่ะนะคะมือของหนูเอาไว้จิบอ่าหยิบจับสิ่งของไม้บล็อกของเล่นหรือปั้นดินน้ำมันด้วยนะ ต่อมานะคะ เท้าค่ะเด็กๆเห็นไหมคะเท้าน้อยๆของเด็กๆนั่นเองนะคะหนูก้าวเดินไป ปีนป่ายคล่องแคล่ว กระโดด เดินย่องด้วยเท้าของหนู อ่าเห็นไหมคะอวัยวะ อวัยวะของหนูก็จะมีตา หู จมูกปากฟันมือเท้านะคะเด็กๆอยู่บ้านนะคะคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมเล่านิทานให้ลูกๆฟังด้วยนะ แล้วก็นะคะวันศุกร์นะคะเดี๋ยวเข้ามารับหนังสือนิทานเล่มใหม่นะคะวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ